ขออนุญาตนายกครับ มื้อนี้ มาสภาอบต ตำบลหนองอึ่ง อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ เป็นโอกาสดีได้เข้ามาในห้องนายก โอ้ห้องเพิ่นคือองค์ตรงเนี่ย รางวงรางวัลเพียบเลย เดี๋ยวสิได้ขอเบิ่งรางวัลถ้วยรางวัลต่างๆนี่คือยังงามคือยังหลายเด้อ ขออนุญาตนายก สวัสดีครับนายกสมชายมีพันธ์นายกอบตหนองอึ่ง ตำบลหนองอึ่งนี่ชื่อเพิ่น ขอเบิ่งชื่อแหน่
เบิ่งเลย
โอ้ชื่อก็อย่างงามเลย มื้อนี้มีธุระมาไอ้อบต
พี่จะแป๊บนึงดีกว่า
ก็เลยมาขอเบิ่งไอ้รางวัล อยู่
ไอ้
สี่ห้ารางวัล
เนี่ย
สามตัวนี่
รางวัลชนะเลิศ
ร้อย
แห่เซิ้งบั้งไฟ
แม่ สองตัวนี่
ปีหกห้า
เอาตามนี้เนาะ
พุ่น อันใหญ่กว่าหมู่เลย
มันมี มันมีอันนี้นำเด้ตัวนี้นำบ่นี่เห็นลงอืม
แล้วก็
หนึ่งแปด
อันนี้รองชนะเลิศ
ตัดมาไหมหนึ่งแปดห้าศูนย์
แห่เซิ้งบั้งไฟ
บ่แม่น
คือเป็นบุญบั้งไฟของอำเภอราศีนะเป็นประเพณีประจำปี
มีตัวนี้
เพิ่นก็มีร่วมทุกปีอันนี้รางวัลชนะเลิศเลยตัวนี้ ของปีนี้เองนี่ปีหกเจ็ด มาที่นี่ก็มา อันนี้ฟุตบอล
หกแปด สองพัน
ฟุตบอลกับปีหกเจ็ดโอ้บอลบอลบอลพระเทพเนาะ
แก่ไหม สามตัวนี่ห้า ห้าร้อย
แล้วก็ ธิดาแม่ย่านางเกี่ยวกับการแข่งเรือเนี่ยประเภทมิตรประเพณีบุญแข่งเรือแข่งเรือยาว รางวัลขวัญใจแม่ย่านางรางวัล รองชนะเลิศ ได้ทุกปีตัวนี้ สามสี่ปีตั้งแต่เขามานี่ฮอดสามปีนี่ยังครับนายก
สองปีเก้าเดือน
โอ้สองปีเก้าเดือนบ้าอุ้ยรางวัล รางวัลแต่ปีหกห้าหกหกหกเจ็ด
เอาเอา ในในสุดปี
ได้ทุกปีบ่รองก็ชนะต่อพี่
เอา เอารางวัลราศีมาหมดเลย
อืมเนาะพี่ตั้งแต่ถ้วยใหญ่แล้วก็ล่องๆลงมา ห้องทำงานของนายกอบตตำบลหนองอึ่ง มาส่งคำร้อง เกี่ยวกับ น้ำบ่ไหลไฟบ่สว่างมาส่งแล้วก็เลยได้เข้ามา หานายกเอาเอาสำนีละเพิ่นรับโทรศัพท์ขอโอกาส ขออนุญาตสวัสดีครับ
บักบักพริกซื้อวันที่สิบ